สวัสดีค่ะ มาพบกับเอวาชาวไร่ใน part พิเศษนะคะ part นี้จะมาแปลงซิมให้เป็นคนกัน ก็วันนี้จะแปลง 7 คนนะคะ คนแรกก็คือคุณป้าอากาธาค่ะ เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณแอกเนสนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้าน Garden Shop ที่อยู่ใน Finchwick Square นั่นเอง นี่คือคุณป้าแอกเนสนะ คนถัดมาคือคุณไมเคิลเบล เขาเป็น Creature Keeper นะคะ หรือว่าผู้ดูแลสัตว์นั่นเอง เขาชอบเตร็ดเตร่อยู่ในป่านะคะ ส่วนคุณคนนี้คุณลาหุนค่ะ เป็น Deliver Man นะคะ ก็คือเป็นคนส่งของนั่นเอง เขาก็จะเอาของจากร้านขายของชำมาส่งให้เรานะคะ ส่วนคนนี้คือคุณคิมค่ะ เป็นเจ้าของร้านขายของชำ ถัดมาก็คือคุณลาวิน่า เป็นนายกเทศมนตรีนะคะ เขาจะมีหน้าที่ในการตัดสินรางวัลในการแข่งขัน Finchwick Fair ค่ะ สุดท้ายคุณซาร่านะคะ เป็นเจ้าของผับค่ะ เริ่มที่คนแรกกันเลย คุณป้าอากาธาค่ะ ก็ character เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ พอแปลงเป็นคนแล้วได้อย่างนี้ค่ะ ชวบนี่ใส่ต้มหูเหมือนกันด้วย ทรงจมูกก็เหมือนอยู่นะ คนถัดมาค่ะ คุณป้าแอ็กซ์เนตค่ะ ดูเขาจะมาโหเกรี้ยวกราดอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณป้า พอเป็นคนแล้วยังเกรี้ยวกราดหรือเปล่า นี่พอเป็นคนอ่อนช้อยอ่อนหวานแต่ยังดูมีความมั่นใจ แล้วว่าเหมือนนะ ดูถุงใต้ตากับจมูกงุ้มๆก็แบบใกล้เคียงกับตัวซิมมากเลยนะคะ มาดูคุณไมเคิลเบลกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็แอบคิดนะคะว่าเอ๊ะจะจีบคุณไมเคิลให้มาเป็นแฟนเอวาดีหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเป็นคนจะเป็นยังไง เฮ้ย เฮ้ย ยิ้มมีเสน่ห์มาก ถัดมาคุณราหุลนะคะ ก็จะเป็นหนุ่มผิวเข้มตาคมนะคะ ผมหยิก เฮ้ย พอมาเป็นคน โอ้โห ทำไมหน้าหวานจังอะคุณราหุล หน้าหวานมาก ถัดมาคือคุณคิมค่ะ คุณคิมก็เป็นผู้หญิงมีแก้มนิดนึงนะ เฮ้ยทุกคน คุณคิมน่ารักมากเลยอะ ดูดิ แก้มหน้าหยิกสุดๆ เหมือนไหมทุกคน เราว่าเหมือนนะ ดูดิ อันนี้คนเหมือนเลย เฮ้ย น่ารักจัง ชอบอะ ถัดมานะคะ เป็นคุณซาร่าเจ้าของผับนั่นเอง นี่ก็เป็น character เขานะคะ ก็จะร่าเริงแจ่มใส ในเมื่อเขาเป็นเจ้าของผับ เราจะลองให้เขาแบบมีการเต้นนิดนึง ถือว่าเซ็กซี่ใช้ได้เลยนะคะ ผิวเข้มตาโต ถัดมาค่ะเป็นคุณลาวิน่าค่ะ ก็ใส่หมวกนะคะ แต่ว่าไม่มี character ที่ดูสุขุมนุ่มลึกของความเป็นนายกเลย ก็เลยได้แบบนี้มาค่ะทุกคน ถือว่าเหมือนนะ ทรงแว่นก็เหมือน สุดท้ายนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เอวานั่นเองค่ะ เฮ้ยทุกคน อย่างน่ารักอ่ะ ปากนิดจมูกหน่อย เหมือนไหม แล้วว่าเหมือนนะ นี่มุมนี้ก็เหมือน หรือลองเปลี่ยนเป็นมาดสาวเปรี้ยวขึ้นมานิดนึง ก็ดูมีเสน่ห์นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะคะ ถ้าชอบก็กด Subscribe กันนะคะ ขอบคุณค่ะ